สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ
เก่งอยู่เดี๋ยว
นี่ครับ มาดูก่อนนะครับว่า
ค่ำก็มาทำงาน
ลุงนะครับ
เดี๋ยวค่ำก็มาทำงานนะ เอ๊ะ
ช่างตั้มเข้ามาทำงาน
แม่เบนเนี่ยกล้วยหอมทองดิ
นะครับนี่นะครับก็
บำรุงนะ
นะครับ ลุงก็ไปออกไปธุระนะครับ
ขอบคุณค่ะป้าขอบคุณค่ะ
นี่นะครับ ลุงก็
กล้วยหอมทอง
กิน
เดี๋ยวเบนแบ่ง
เราก็ต้อง พวกผักต้องกินผักที่เป็นสีเขียวเยอะ
ฮะกล้วยเขียวเนี่ย
ๆใช่ตอนนี้ป้าท้องนะก็กินผักขมแล้วก็
โอ้ยกล้วยเขียว
มันมีบรอกโคลี่อ่ะอ๋อบรอกโคลี่
ครับ
ผักสีเขียว
ผักสีเขียวป้านึ่งผักเขียวผักขมมากินจะเป็นห่วง
นี่นะครับ ป้าก็
ลุงนึ่งให้ตลอดเพราะว่าเด็ก เรา ตามความคิดเรานะเด็กจะได้ตัวไม่เหลือง
อ๋อ
จะได้ตัวไม่เหลือง
จะได้ตัวไม่เหลือง
โอเค ขอบคุณนะคะ เราก็ไป ทานได้หลาย
วันนี้ลุงพลแต่งตัวหล่อ
นี่นะครับ ลุงนะครับก็ไป ธุระนะครับ ลุงจะไปธุระนะครับ
ว่าจะไปไหนน้องเบส
นะครับนี่นะครับลุงเตรียมตัวจะไปธุระสักครู่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ
บำรุงค่ะ
เดี๋ยวจะมาให้ตอนเย็นนั่นแหละ จะได้ไปเพราะว่าตอนเช้าเพราะว่า
ไปเมื่อไหร่ก็เอามาก็ได้
ตัดให้ เอาแฟนของรัชนี
น้องกรอบ
คุณ
ขนาดร้ายท้อง
ลุงกับป้าไปธุระนะครับ คุณอา
วิ่งเลยครับ
คุณลาวันนะครับ นะครับนะครับนะครับนี่นะครับ
ไม่มีใครตกใจเลยนะครับ
นั่นเน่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  ดึงกระเป๋า
นะครับ ลุงป้าลืมกระเป๋านะครับณตอนนี้นะครับ
โอ้ยบริการคืออายุหลายแท้
นี่นะครับ
แล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องข้อมูล channel ด้วยนะคะ ลุงจิมก็ไปด้วยนะคะ
ลุงจิมมี่เขาก็ไปด้วยนะครับนะครับ ลุงจิมมี่ไปเป็นเพื่อนนะครับ ลุงจิมมี่ก็ไปเป็นเพื่อนนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ป้าก็กำลังรอ นี่นะครับ ป้าก็
ยังไง ยัง ยังครับผม
นะครับ
เป็นนาฬิกา
ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
แต่ว่าไม่เห็นก็ยังแบบนี้มัดอยู่
ยังกิ้วนะเรียกยัง
นี่นะครับป้าก็ไปแล้วนะครับป้าก็ขึ้นรถไปแล้วนะครับ
KBG สวัสดีค่ะพี่ก้องสวัสดีค่ะ
ลุงจะไปทำบุญกับยายสมควรนะครับไม่รู้วัดไหน เพชรรู้ไหมวัดไหนไม่รู้
นี่นะครับ นี่นะครับลุงก็ไปแล้วนะครับลุงไปแล้วนะครับนะครับลุงก็ไปแล้วนะครับ ลุงไปแล้วนะครับผมนี่นะครับ
ก็รอผลทำเป็นแล้วนะคะ
นี่ครับก็ลุงก็ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับก็ส่งลุงไปธุระนะครับ
จะชวนยายไปทำบุญ
โอเคเข้าใจนะครับคร่าวๆนะครับ
ประมาณนั้นใช่ไหม
ยายสมควรนะครับ
คนป้าแตนก็ไปร่วมทำบุญ
นะครับลุงพลป้าแตนไปร่วมทำบุญกันนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ
รอดูว่าจอดไหม ไม่ได้จอดไหนเตย
ไม่ได้จอดครับไม่จอด
ไปธุระ
ไปธุระนะครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ลุงไปธุระนะครับผม
ไปเลย
เอ้าอีหยัง มันคือรุดแต่เมื่อใดอันนี้ เน็ตหายบ่คือเมื่อ
ไปแล้วนะ ภารกิจต่อไปก็จะมีหินมีทรายมาลงเนาะเดี๋ยวเรารอ
นะครับ
อยู่นะคะ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
โฆษณายาวว่าฉันนะคะ FC มาดูอีกครั้งนะคะเครื่องดับนะคะ FC นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้
นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆเลยนะครับนี่นะครับ
นะคะ กำลังช็อตเด็ดอยู่เลยนะ ยูทูบเบอร์ก็มีความ กว้างขึ้นจริงๆค่ะ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศที่
นั่งฟังเพลินเลยมาดามโลมาดามให้
ดู
ยังเลย
ฮะ
สดใสสดชื่นกันนะครับ
ใช่อยู่เน็ตคอยรุด อยู่เน็ตรุดเลยค่ะ
เอาขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจครับนี่คือบรรยากาศล่าสุดหน้าบ้านลุงพลนะฮะ
นี่นะครับเป็น บรรยากาศหน้าบ้านลุงนะตอนนี้นะครับ
ไปวัดนะไปวัดทำบุญแต่เช้าเลย ทำบุญแต่เช้าเลยนะครับ สมควรนะครับ
นี่นะครับก็
ก็ได้ไปทำบุญ
นะครับเป็นบรรยากาศที่ หน้าบ้านลุงณตอนนี้นะครับผม ก็เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ
แต่ว่าแต่เราไม่ทราบนะ
นะครับแล้วก็
นี่คือบรรยากาศ ยามเช้าวันนี้ครับ
นี่คือไหนน้อย ไม่นอนข้างในนะ
โฆษณายาวยาวจากขอบคุณค่ะนะคะ
เปล่าไอ้นี่ก็
ลุกว่าสั้นนะคะโอ้
ไอ้นิกไป
นี่ไปไหนเนี่ย
ยลืมมาเบิ่ง
ไอ้นิกไปข้างนอกไปไหนตอนไหนแล้ว
โอ้ยนี่ไปเที่ยวเหมือนกันนะเนี่ย
ส่งนะคะ
ใช่ครับ
ไปส่งลุงมาธุระก็เลย
ไปตั้งแต่เช้าไปตั้งเป็นพักๆแล้วครับ
โอ้แต่งตัวสบายสบายดีนะครับนี่
นะคะ อภัยด้วยนะคะ
มาดามรองเราแต่งตัวสบาย
สบาย
สวัสดีค่ะ
นี่นะครับก็มาดู
โอ้ดู
อะไรอีกหรือบอก
ยายจำลองนะครับ
เขาเรียกอะไรก้อมมันน่ะ
อะไร
ที่คาดผมน่ะ ท่านได้จะได้มา
โอ้ FC
นี่
โอ
ทำให้
นะครับก็เป็นบรร้ยากาศนะตอนนี้นะครับนี่นะครับ
แน่นอนแน่นอน ก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่สมาร์ท
เออ ทำไมเป็นอย่างนี้วะ
นี่ครับว่าหมอหนุ่มขายรถไปหรอ
ทุกคลิปเลยใช่ไหมป้า
เหมือนกันผมก็
ไลฟ์สดเลยไม่ใช่ทุกคลิป
อ๋อเป็นไลฟ์สดก็เหมือนกัน
นี่มาเบิง นี่
โอ้
ไหนครับไหนครับ
ทำไมอ่ะ
นี่ อันนี้อันตรายเลยเราไม่ได้เลยนะเนี่ยตรงกลางหลังด้วยนะ
อ๋อ โอ้ยผมก็เป็นผมก็โดน
เอาไม่กดหรอ
เรียบร้อยแล้วผมกดตั้งแต่แรกแล้ว
นาน ฮะ
ผมเพิ่งมารู้เมื่อสักประมาณเกือบเดือนที่แล้วนี่เอง
แล้วเจ้าก็เข้าไปตรวจแล้วก็กดบอก
ใช่ครับ
นี่แม่พี
โอ้
เขา
แสดงว่าเราเพิ่งรู้
ไม่อันถ้าเราไม่เข้าไปตรวจมันก็ขึ้นทุกปีเขาเข้ามาดูเราทุกปีเลยเนาะ
แบบ ใช่ครับเนี่ยผมก็เป็นแบบนี้เหมือนกันแบบที่แม่เป็นเนี่ย พอผมเข้ามาดูอ้าวเฮ้ย
ที่แรกนะเขาก็กดให้เราเนาะเราก็คิดว่าเขากดให้
ใช่ใช่
เขา
ใช่ใช่
เนาะ
ติ๊กให้เราเอง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
แล้วก็พี่วันนั้นนะพี่เสือแกบอกผมไง
เออแสดงว่าเขารู้หมดแล้วข้อก็เพิ่งรู้
ผมก็
ใช่ป้าพีถ้าเป็นไลฟ์สดนี้จะมีอยู่สอง
เมื่อวาน
ใช่ใช่
วรรคที่เราไม่ได้ปิด
ใช่
อันตรายไม่พีที่เราไม่ได้นี่
คือ
ทำไมอ่ะ
พออย่างเงี้ย
เราต้องไปทำกันบ้านแล้วค่ะ
ทำกันบ้านแล้ว
กันบ้านคือ
ปั๊บ
วันนี้
อีหยังเราต้องไปติ๊กนะ
พอเสร็จแล้วผมรีบเข้าไปดูเลย
เราต้องเข้าไปติ๊กนะคะทุกอันนั้นเลยนะคะ
อ๋อ ทุกครั้งที่เราลงต้อง เราต้องเข้าไปดูไลฟ์สดของเรา
ใช่
ใช่
ในห้องหลังใช่ไหม
ใช่ครับแต่แล้วบางทีอ่ะ
อือฮึ
ถ้ามันยังตรวจสอบไม่เสร็จมันก็กดแล้วมันจะยังไม่บันทึกให้เราเราต้องไปดูซ้ำอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวแอดมีธุระนะคะจะไปพักไข้นะคะ คนที่เขากักตัวเดี๋ยวแอดขออนุญาตเดินเข้าไปนะ
นี่นะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบ ลงคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก็
นี่ทุกคลิปเลยแม่เบ้นเราต้องทำงานแล้วบัดนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขออนุญาตลงคลิปนะครับ